ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลินซ์รับศึกลิเวอร์พูล คล็อปสอบปรับอื้อบูยูโรปายังมีฟานไดค์คืน คล็อปสอบปรับอื้อบูยูโรปายังมีฟาน ไดค์คืน ดาร์วิน นูนเญซซัดฟันฉับสกอร์ ลิเวอร์พูลเตรียมลงสังเวียนยูโรปาลีกครั้งแรกนับตั้งแต่นัดชิงปี 2016 ที่แพ้เซบีย่า 1-3 โดยจะยกพลไปเยือนลาสลินจากออสเตรีย ปรีวิวฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม E นัดแรกวันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายน 2566 ลาสลินจากออสเตรียปะทะลิเวอร์พูลจากอังกฤษ เวลา 23:45 น.ถ่ายทอดสดบีนสปอร์ต 3 สนามไรไฟเซนอารีนา สภาพความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านของกุนซือโธมัส ซาเกเดไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆอย่างโทเบียส อันเซม ยานนิส เลอตา อาดิวตาอุย เจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าทั้งหมด เลนนี่เปงตอบปีกอดีตแข้งลียงเจ็บกล้ามเนื้อ และเอบิมาดาโบยังไม่ฟิตเพิ่งลงเล่นแค่ทีมสำรอง นับตั้งแต่ย้ายยืมตัวมาจากโรม่า ด้านเจอร์เก้น คล็อปนายใหญ่หงแดงยังหมดสิทธิ์ใช้งานเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนแบ็กขวาท่านรอง น่าจะพร้อมคัมแบ็กเกมรับมือเวสต์แฮมวันอาทิตย์นี้มากกว่า ส่งผลให้โจโกเมสได้ลงต่อ อีกฟากสลับเอาคอสตาซิมิคาสแทนที่แอนดรูโรเบิร์ตสันเช่นกับนายด่านมือสองควีวินเคลเลเฮอร์ได้โอกาสแทนอลิสซอนเบเกอร์แต่ข่าวดีคือกัปตันเฟอร์กิลฟานไดพ้นโทษแบน2นัดในพรีเมียร์ลีก คืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคู่หูลุ้นอิบราฮิมาโกนาเต้ที่เพิ่งกลับมาซ้อม หรืออาจให้เจ้าหนูจาเรลคอนซ่าลงต่ออีกนัด กลางสนามยังไร้เตียโก้อัลคันตาราที่เลี่ยงซ้ำระหว่างพักฟื้น โดยเชื่อว่าคล็อปหน้าปรับยกแผงวาตารุเอนโดแข้งไมดิกรีทีมชาติญี่ปุ่น สวมบทเบอร์ 6 เคียงข้างด้วยฮาวิเอลเลียตและสมาชิกใหม่ไรอันกราเฟนเบิร์กได้เลิกประเดิมเช่นกับ 3 ตัวบนเจ้าหนูเบนโดกออกสตาร์ทตบรางวัลต่อสัญญาประสานงานกับดูโอลาตินลุยดิอาซและดาวินนูนเยสที่ฟิตแล้ว นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามลาสลิน 3-4-3 โทเบสลาวาลเฟรลิก ลุคเคเนเดอร์ ฟิลิปซีไรส์ อันเดส อันดาเด ฟลอเรียน เฟรเกอร์ บังโกโยวิสิต ซาซาฮอวาร์ด จอร์ดเบลโล มารินบูบิสิต โรเบิร์ตซูลี เอเลียสฮาเวล ลิเวอร์พูล 4-3-3 ควีวินเคลเลเฮอร์ โจโกเมส อิบราฮิมาโกนาเต้ หรือจาเรลคอนซา เฟอร์กิลฟันไดคอสตาซิมิคาส ฮาวิเอลเลียต วาตารุเอนโด ไรอันกราเฟนเบิร์ก เบนโดก ดาวินนูนเยส ลุยดิอาซ ความน่าจะเป็นของเกม ต่อให้ปรับทัพเยอะแนวรับไม่สมบูรณ์พร้อมเสียง่ายๆ แต่คุณภาพเกมทีเด็ดทีขาดของลิเวอร์พูลยังเหนือกว่าลาสลินแบบครบวงจรเลย ไม่น่าพลาดคว้า 3 แต้มประเดิม ผลการแข่งที่คาดลาสลินแพ้ลิเวอร์พูล 1-3 ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานการให้สัมภาษณ์เจอร์เก้น คล็อปป์ในงานแถลงข่าวก่อนเกมลาสลินในวันนี้ ผมรู้ว่าหลายๆคนบอกว่าเราเป็นทีมเต็ง แต่เราจริงจังมากกับเกมนี้ เราไม่ได้ยิงทะนง เรามาที่นี่เพราะเราต้องการชัยชนะ ในปีแรกของผมผมคิดว่ายูโรปาลีกมันมากเกินไปสำหรับเราในช่วงเวลานั้น มันเป็นทีมที่แตกต่างออกไปจากตอนนี้มาก ผมคิดว่าเราไม่พร้อม แต่เราผ่านมันไปได้ ไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ผมตื่นเต้นมากกับศักยภาพที่เรามีในเวลานี้ ตอนนี้มันอยู่ที่สิ่งที่เราสร้างมันขึ้นมา คุณสามารถเห็นจิตวิญญาณของทีมนี้ได้จากที่ผ่านมา มีบางอย่างกำลังเติบโตขึ้น นักเตะสนุกกับการใช้เวลาร่วมกัน และตอนนี้เราต้องใช้สิ่งนั้น และถ่ายทอดมันออกมาในสนามให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เมื่อถูกถามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ หรือจะส่งเด็กดาวรุ่งลงเล่น ผมบอกคุณไม่ได้หรอกนะ คุณจะต้องรอดูในพรุ่งนี้ คุณแค่ต้องสนุกไปกับมัน เรามาที่นี่เพื่อแข่งขัน ไม่ใช่บอกอะไรให้ใครรู้ก่อนเกมนี้ มันไม่ใช่อะไรแบบนั้น เราต้องเตรียมตัวเองและเล่นให้ดี เราต้องมีแรงจูงใจเหมือนที่พวกเขาเป็น แน่นอนเรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มาที่นี่และลงเล่นในยูโรปาลีกนี้ ยังไม่พร้อมลิเวอร์พูลไร้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเยือน LASK เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาคนสำคัญของลิเวอร์พูลยังคงไม่พร้อมกลับมาช่วยทีมในเกมยูฟ่ายูโรปาลีก รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม E นัดแรกที่หงแดงบุกไปเยือน LASK ลินซ์สโมสรดังของออสเตรียวันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายนนี้ ดาวเตะชาวอังกฤษวัย 24 ปีได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาจากเกมลีกนัดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านอัดแอสตันวิลล่า 3-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน ก่อนเข้าสู่ช่วงโปรแกรมทีมชาติทำให้เจ้าตัวอดช่วยทีมในเกมนัดที่หงแดงบุกอัดวูฟแทมตันวันเดอร์ 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 16 กันยายน ล่าสุดอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไม่ได้ร่วมฝึกซ้อมกับทีมเมื่อวันพุธที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งนั่นเป็นที่แน่นอนว่าเจ้าตัวยังไม่พร้อมคัมแบ็กในเกมวันพฤหัสบดีนี้ เช่นเดียวกับเตียโก้อัลคันตาร่ากองกลางจอมเทคนิค ที่ยังไม่หายจากปัญหาบาดเจ็บที่สะโพก อย่างไรก็ตามเกมนี้ลิเวอร์พูลจะได้เฟอร์กิล ฟาน ไดค์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีม กลับมาช่วยแนวรับหลังจากที่ติดโทษแบน 2 นัดในลีก LFCDZN11 เปิดเผยค่าเฉลี่ยและสถิติความสามารถของ3มิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีมลิเวอร์พูลที่อาจจะมีโอกาสได้ลงเล่นด้วยกันในเกมค่ำคืนนี้กับ LASK ลินซ์ในยูฟ่ายูโรปาลีกนัดเปิดสนามของรอบแบ่งกลุ่ม ฮาวิเอลเลียต แรนกราเฟนเบิร์ตและสเตฟานไบสติดดูเหมือนว่าจากค่าเฉลี่ยความสามารถของพวกเขาที่ผ่านมาอาจจะเป็นแผงกองกลาง 3 คนที่ดูมีความสมดุลเป็นอย่างดี ทั้ง 3 คนเป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์อย่างมากและยังมีพื้นที่สำหรับการพัฒนาอีกมากโดยอายุเฉลี่ยของพวกเขายังคงถูกจัดว่าเป็นดาวรุ่งอยู่ในเวลานี้ ชาวเก้นิว _S04 รายงานว่าเจลมาติปเปิดเผยว่าเขาอาจจะพิจารณาในการย้ายกลับไปค้าแข่งกับชาลเก้04 อีกครั้ง หลังสิ้นสุดสัญญากับลิเวอร์พูล แน่นอนว่าชาลเก้เป็นสโมสรเยาวชนของผม ในฐานะแฟนชาลเก้ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เล่นที่นั่นอีกครั้ง ตอนนี้พวกเขากำลังพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะกลับไปยังลีกสูงสุดของเยอรมันให้ได้อีกครั้ง ผมเฝ้าติดตามดูพวกเขาเสมอ ผมคิดว่านักเตะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สัก1หรือ2คน จะดีใจถ้าหากพวกเขาเลื่อนชั้นสู่บุนเดสลีกาอีกครั้ง เพราะมันเป็นดาร์บี้แมตช์ที่สนุกอย่างมาก สำหรับอนาคตของผมนะเหรอ ผมไม่กังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์หน้า ผมแค่ต้องมุ่งเน้นไปที่ปัจจุบันอย่างเต็มที่ จากนั้นเราก็มาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปเมื่อถึงเวลานั้น ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาได้ถูกเพื่อนร่วมทีมบางคนล้อว่าเป็นลูกรักของเจอร์เก้น คล็อปป์คนใหม่ สำหรับในเรื่องความสัมพันธ์ของผมกับผู้จัดการทีมมันเป็นอะไรที่ดีมาก ผมเพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมได้ไม่นาน แต่เขาทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นมากสำหรับผมกับที่สโมสรใหม่แบบนี้ และตอนนี้ทุกอย่าง10 เต็ม 10 มันค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ จนทำให้เพื่อนร่วมทีมส่วนใหญ่ล้อผมว่านายคือลูกชายคนใหม่ของคล็อปในตอนนี้ มันเริ่มจากในเกมที่พบกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เพราะผมเป็นนักเตะจากทวีปอเมริกาใต้แค่คนเดียวที่ต้องเล่นเป็นตัวจริงในเกมวันนั้น และจากนั้นพวกเขาก็บอกว่าคล็อปคือพ่อของผมไปแล้ว พวกเขาบอกว่าเขาไม่กล้าถอดผมออกจากสนาม ผมได้ลงเล่นทุกเกมอะไรประมาณนี้แหละครับ และล่าสุดในการฝึกซ้อมวันนี้ของทีมลิเวอร์พูลดูเหมือนว่าจะมีคนไม่พอใจที่แม็กก้ากลายเป็นลูกรักคนใหม่ของคล็อปนะครับ แสดงท่าทีได้ชัดเจนเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เกรก อีแวนส์จาก The Athletic รายงานว่าทอตแนมฮอตสเปอร์ เบรนท์ฟอร์ด และไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเอง ก็ต่างมีความสนใจและต้องการอยากที่จะเซ็นสัญญากับควีวินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูวัย 24 ปีของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้น เขายังคงอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป แต่ผู้รักษาประตูรายนี้ไม่ได้รู้สึกเสียใจกับการพลาดโอกาสในการย้ายทีมไปเลย และตอนนี้เขากำลังมุ่งเน้นไปที่ลิเวอร์พูลเพียงอย่างเดียว ทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่าเคลเลเฮอร์เตรียมที่จะได้รับโอกาสในการลงเล่นให้กับทีมหงส์แดง ในเกมที่จะบุกไปเยือน LASK ลินซ์ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกสำหรับในวันพฤหัสบดีนี้ ฟาบิโอ คาร์วัลโญกับความยากลำบากที่ต้องเผชิญอีกครั้ง การย้ายไปร่วมทีมแบบยืมตัวกับทางอาร์เบไลป์ซิกดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งสำหรับการฟื้นฟูเส้นทางอาชีพของเขา นั่นคือสิ่งที่เขาคาดหวังเอาไว้หลังจากออกจากสโมสรลิเวอร์พูล แต่จนถึงตอนนี้คาร์วัลโญลงเล่นให้กับทางไลป์ซิกไปเพียงแค่ 32 นาที ในฐานะผู้เล่นสำรองเท่านั้นในบุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลนี้ และเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแม้ว่าเขาจะมีชื่ออยู่ที่ม้านั่งสำรอง แต่ก็ไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเลยแม้แต่นาทีเดียว ดูเหมือนว่าตอนนี้คาร์วัลโญดิ้นรนอย่างหนักเพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในทีมตัวจริงให้ได้ แต่แน่นอนว่าโอกาสค่อนข้างยาก เนื่องจากระบบที่มาโกโรเซอร์ใช้ในตอนนี้ บวกกับผู้เล่นอย่างซาฟีซีโมนที่ย้ายยืมตัวมาจากปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เล่นในตำแหน่งเดียวกับเขาก็กำลังมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในเวลานี้อีกด้วย บ๊อบบี้คลาร์กไอ้หนุ่มวัย 18 ปีเด็กดันของเจอร์เก้น คล็อปป์ลงสนามให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดอายุไม่เกิน 21 ปี แข่งกับทีมฟุตบอลอาชีพอย่างมอคัมทีมจากลีกทูในฟุตบอล EFL Trophy ผลหงน้อยฟอร์มฮอตเอาชนะไปได้ 3-0 ลิเวอร์พูลได้ประตูจากมูเซียลอฟสกี้ สเกลลอนและคลาร์กพาทีมเก็บ 3 คะแนนแรก นับตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขันมาตั้งแต่ปี 2016 สำหรับ EFL Trophy เป็นถ้วยที่ทีมระดับลีกวันและลีกทูได้ล่ารางวัลกัน ซึ่งตั้งแต่ปี 2016 ก็ได้อนุญาตให้ทีมในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนชิพส่งทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีเข้าหาประสบการณ์ด้วยได้ ลิเวอร์พูลทำว้าวุ่น โซชาจิ้มนักเตะสร้างปัญหามากสุดตอนคุมแมนยู โอเลกุนนาโซชาอดีตผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดยอมรับว่าโรเบโต ฟีมิโนกองหน้าลิเวอร์พูลที่เวลานี้ไปอยู่กับอัลอาลีในลีกซาอุเป็นนักเตะที่สร้างปัญหาให้กับตัวเองมากที่สุดในช่วงที่กุมบังเหียนปีศาจแดงระหว่างปี 2018 ถึง 2021 โซชาเผยผ่านดีแอธเลติกสื่ออังกฤษว่าในฤดูกาลสุดท้ายของผมเราเล่นกับลิเวอร์พูลในบ้าน ผมรู้สึกว่านักเตะของเราพร้อมเหมือนกับที่ผมรู้สึกว่าพวกเขาพร้อมตอนที่เราเล่นกับแมนซิตี้และคว้าชัยชนะได้สำเร็จ สุดท้ายเราแพ้ไป 0-5 มัน 50-50 ไม่มากก็น้อยในการครองบอลและโอกาสในครึ่งแรกแต่เราตามหลังถึง 0-4 ผมตัดสินใจผิดและนั่นคือจุดต่ำสุดของผมในฐานะผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ด โรเบโต ฟีมิโนน่าจะเป็นนักเตะฝ่ายตรงข้ามที่สร้างปัญหาให้กับผมมากที่สุดในฐานะผู้จัดการทีม ความพ่ายแพ้ในบ้านต่อสเปอร์ 1-6 นั้นเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไป และมันได้รับผลกระทบจากการที่มีนักเตะของเราโดนไล่ออก โซชากล่าว ทั้งนี้ในเกมที่แมนเต็ดแพ้ลิเวอร์พูล 0-5 เมื่อเดือนตุลาคม 2021 ฟีมิโนไม่ได้มีชื่อทำประตู แต่ก็เชื่อมเกมและยืนตำแหน่งได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเจ้าตัวเคยยิงใส่ปีศาจแดง 2 ลูก ในเกมบุกชนะ 4-2 เมื่อเดือนพฤษภาคม ปี 2021 หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ